Mm. Inte play but number three.
ติดนำเขาอยู่เนาะซานวิเกนเมืองข่อยก็ได้ ได้ที่สามนำหมู่บันดี คนมักกีฬาต้องเว้านำพ่อใหญ่ พ่อใหญ่มักฮู้หมดซุอย่างกีฬานั่งเบิ่งอยู่หมดมื้อหมดคืนก็ได้ สลูด
Du säger ju spara tomorrow too.
<laughs> เพิ่นว่าเจ้าว่าเจ้าสิเก็บไว้กินมื้ออื่นว่าซั่นสกอล
Och
ทีแรกข้อยก็เก็บไว้มื้ออื่น ข้อยก็ซดเพลินเกินยั้งใจ
inte hungrig.
อืม ดักคอข้อยแล้ว ไปชวนข้อยกินข้าวข้อยว่าข้อยบ่หิวเพิ่นว่า เจ้ากินผู้เดียวได้บ่ ทำไมเธอไม่หิวเธอมากินเป็นเพื่อนฉันไม่ได้เหรอว่าซั่นวันนี้วันอะไร วันครอบครัวนะเพิ่นว่า มันจะต้องกินข้าวด้วยกันนะวันศุกร์ว่าซั่นว่า เออเดี๋ยวย่างออกไปดอกว่าเพิ่นว่า ข้อยก็เลยมาต้มไก่ซะ ข้อยก็ว่าข้อยบ่ค่อยหิวเนาะข้อยสิเก็บไว้กินมื้ออื่นนำ <laughs> กลายเป็นว่า มันไม่ใช่ซะแล้วอย่าพอตาอมอยู่ <laughs> แว่นตาไว้แว่นตาอีหมอรอน อัดสรุดหนู
<laughs> Är mycket synd.
พ่อใหญ่ว่ามีในตู้อีกเครียดว่าซั่นแนวกินเจ้า <laughs> เจ้าก็สิบ่อยากให้ข้อยจ่อยจักแหน่เลยบ่ฮะ จะไม่ให้ค่อยผอมบ้างเลยเลย มันไม่ได้ครึ่งกระเพาะค่อยหรอกนะที่ค่อยกินน่ะถ้าค่อยสตาร์ทแล้วน่ะ แต่รู้ว่าค่อยจะกินอะไรค่อยมีหนังไก่ ยอห่อแห่
Mm.
ยอห่อแห่มอด ยอห่อ แห่
Bara i frysen.
เออ
Mycket.
Not now. He's almost
Nej, inte nu. Tomorrow.
เออ บอกข่อยว่าอยู่ในตู้แช่มันหลายอยู่หลายเลยมันจะไปเฮ็ดเนาะอีพ่ออีแม่เอ้ย ข่อยสิไปซีเรียสทำไมกับแกมข่อยมีอยู่ ที่แล้ว ปลาหวานข่อยก็ไม่หนังป่าข่อยก็ไม่ กินไปสิคะ กินวนไปค่ะ โอ้ยแข็งว่ามันยำกระดานมันทอดไปโดน ทอดไว้บ่ทอดกรอบเพื่อว่าเวลาบ่ทันได้กินเฮามาอุ่นใหม่มันก็สิพอดี คันทอดไว้กรอบหลายแล้วอุ่นใหม่ก็บ่ได้มันไหม้ ฝน ฝนภูมิสยามป้าป้า
Jaha.
อ๋อ อ๋อ ฝนภูมิสยามป้าเป้าอกฝุ่นฝนอเล็กซานเดอร์ป้าเป้าจ้ะ
Mm.
ดมโอกะ ซัมมา
Ja, ja.
อืม ข่อยมีแนว standby เพียบแล้วกับแกล้มบ่ต้องไปหวั่น กินลงไป มากมากขนมอันนี้แซ่บแซ่บ อืม มา Vill du ha mer? Vodka?
No. You want to have?
นะ
Nej. Åh jävlar.
อยากได้ไหมวอดก้าถ้าอยากได้ฉันจะเสิร์ฟเธอบอกไม่เอาก็โอเค อืม เสบียงมันยังไงเพียบ เห็นแม่เรียบเรียบแม่เงียบเงียบนั่งดูเทเวแม่ก็มีกับแก้มไว้ standby เพียบนะจ๊ะ โฟน บอกว่าถือเด้อจากจีนจากเกาหลี จากญี่ปุ่น ว่าทูดูฝนบ่ ยกทู
Kina.
ดูทูจีน่ะ ยกทูโคเรีย
Ja.
มีโปเฟียลโฟนวอ อืมอ่านบ่ออกอีพ่ออีแม่เอ้ย
Härifrån.
นมพอเรามินตัวยาเราบ่รักก็งองกะแงงเขาก็เว้าอ่านบ่ออกแล้วเนาะ เขาบ่เขียนว่ามาจากไสจักมาเขาเขียนอยู่บ่ได้เบิ่ง อืม เอเชีย
Ja, Asia very big.
I think Korea.
But I think Kina. Nej, nej. Inte Kina. Inte Japan.
O S O Production Product อเมริกันอเมริกา อ๋อไต้หวัน ไต้หวัน แค่
Taiwan.
พอแล้วบัดนี้
Ja, ja.
อินเตอร์จีน่ะ
Nära Kina.
อืม บ่แม่นจีนก็สิจีนคือกับว่าไต้หวัน ของไต้หวันแซ่บๆไม่มัก ซื้อมาบางแรงห่อหนึ่ง
Taiwan.
ไต้หวันเนาะ
Chiang Kai-shek.
ฮะ
Chiang Kai-shek.
Where?
President in China. Before.
ฮูแลงไง
Nej, in Taiwan.
ฮูแลงไงนู่อะไรเนี่ย
Uh, I think before. I think he dead now.
โอ้ยแต่กูจักฮอดประธานาธิบดีไต้หวันเนาะ
He was
ว่าเฮ็ดแต่น้ำดูซอ
Chiang Kai-shek.
เสี่ยงไกเซ็กว่าตายแล้ว เป็นประธานาธิบดีของไต้หวันตั้งแต่โดนๆพ่อใหญ่มักเบิ่งข่าวเลาสิรู้จักดี
He was in China.